เบากว่าพิกัดดังกำปั้นไทยพร้อมฟาดปากโยชิกิ ทาเคอิชิงแชมป์โลก WBO ดังลูกเจ้าพ่อโรงต้มหรือชื่อจริงยุทธพงศ์ทองดีกำปั้นชาวไทยรองอันดับ เจ็ด องค์กรมวยโลก WBO รุ่นแบนตัมเวทได้โอกาสชิงแชมป์โลกกับโยชิกิ ทาเคอิเจ้าของแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยก่อนวันชกได้มีการชั่งน้ำหนักก่อนการขึ้นสังเวียนผลปรากฏว่าผู้ท้าชิงชาวไทยชั่งได้ ห้าสิบสามจุดหนึ่ง กิโลกรัมเบากว่าพิกัดขณะที่แชมป์โลกเจ้าถิ่นชั่งได้เท่าพิกัดพอดี ห้าสิบสามจุดห้า กิโลกรัม ภายหลังการชั่งน้ำหนักนักมวยทั้งคู่ได้เผชิญหน้ากันให้สื่อมวลชนได้ถ่ายรูปก่อนที่จะจับมือและแยกย้ายกัน ซึ่งทางด้านโยชิกิ ทาเคอิได้เผยผ่านสื่อบ้านเกิดว่าแววตาของผู้ท้าชิงชาวไทยมาสู้เต็มที่แน่ร่างกายของเขาดีทีเดียว ทางด้านกำปั้นญี่ปุ่นวัย ยี่สิบแปด ปีแชมป์องค์กรมวยโลก WBO รุ่นแบนตัมเวทเจ้าของสถิติชนะรวดสิบไฟท์ไม่เคยแพ้ใครจะป้องกันแชมป์โลกครั้งที่สองกับดังลูกเจ้าพ่อโรงต้มนักมวยไทยวัย สามสิบเอ็ด ปีเจ้าของสถิติชนะรวดสิบห้า ไฟท์สำหรับการชกระหว่างโยชิกิ ทาเคอิกับดังลูกเจ้าพ่อโรงต้มที่มีเข็มขัดแชมป์องค์กรมวยโลก WBO รุ่นแบนตัมเวทเป็นเดิมพันจะจัดขึ้นที่โยโกฮาม่าบันไทในวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม นี้